รีวิวน้ำเลิฟโพชั่นนะครับ มี 5 รสนะครับ อยากลองนี่ก่อนเลย ดีไซน์ก็ดี เลมอน น้ำตาล 0% นะครับ มีกลิ่น มีกลิ่น ได้นะ อธิบายไม่ถูกว่ะ อธิบายไม่ถูกแต่อร่อย น้ำตาล 0 แต่มันรู้สึกเหมือนจะมีความ มันจะไม่จืดเกินไป กินได้ แทนน้ำเปล่า รีวิวไม่ถูกว่ะ เลยแต่ซิม ซิม ซิม เขาเรียกว่าซิม อันนี้เป็นน้ำสับปะรดแตงโม น้ำอะไรวะ อ๋อ อันนี้มีกลิ่น กลิ่นแรงกว่าตัวนี้ กลิ่นหอมนะ กลิ่นน้ำมันอ่ะ กลิ่นน้ำมัน มันจะไม่หวานนะ เพราะว่าน้ำตาล 0 จืด แต่มันมี อธิบายบ่ถูกว่ะ อร่อย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันทีหลัง มีกลิ่นสตรอเบอรี่นิดๆ จะมีความเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ เหมือนเปรี้ยวสตรอเบอรี่อ่ะ อันนี้เป็นองุ่น เออ มีกลิ่นองุ่น องุ่นมันก็จะมีความเปรี้ยวขององุ่น และมีกลิ่นองุ่นนิดๆ อันนี้จะเปรี้ยวแรงนิดนึง เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวเหมือนกินองุ่นดิบอ่ะ เออ กินทุกรส ลิ้นมันพันกันหมดแล้ว อันนี้เป็นแตงโม แตงโม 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 กลิ่นมา เป็นน้ำแตงโมเลย มาสรุปคร่าวๆ มันจะไม่หวาน เพราะว่าเขาไม่ใส่น้ำตาล มันจะเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นไม่ได้ เพราะว่าเจ้าอื่นมันมีน้ำตาลใช่ไหม เออ แต่มันอร่อยนะ แบบคล้ายๆ น้ำเปล่า แต่มีกลิ่น มีรส ต้องไปลอง ไปลองเองถึงจะรู้ แต่อร่อย อร่อยนะ ได้ อร่อยได้ อร่อยจริง เก็บไว้กินวันละขวด กินหมดไม่ได้ มันอิ่ม